กินสิกินกินเลยไม่ต้องไปดมกิน กินกรุ๊บอันแหละเฮ้ยบอกว่ามันลายเฮ้ยมันงับข้างๆเอ้ยงับไม่โดนเอามันมาอีกท่านผู้ชมเอารอบนี้ท่าทางจะเอาละมั่นใจไม่มีเบ็ดหรอกกินสบายใจกินเลย กิน กินสิ กินไม่ต้องดมกินเลยนั่นแหละกรุ๊บ กรุ๊บ มาแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าผมเอาเบ็ดนะครับเบ็ดปักของผมมาปักไว้นะฮะเหยื่อเขียดผมวันนี้เราจะดูกันว่าตัวอะไรมันจะมากินเหยื่อกันบ้างนะฮะมาแล้วท่านผู้ชมมันคือปลาไหลปลาไหลมาแล้วโอ้โหปลาไหลมีเกล็ดไม่ไหวตัวนี้ไม่เอาตัวนี้อย่ามายุ่งกันเลยดีกว่าเราต้องเน้นปลานะฮะปลาลวกปลาไหลนะครับผม <laughs> เราดูดิมันจะมาอย่างท่านผู้ชมลุ้นด้วยกันนะขอให้มันเป็นตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมใหญ่ไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหระยะที่ผมถ่ายประมาณ10 เมตรเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหผมบอกเลยตัวนี้ไซส์หลักโลแน่นอนเราจะต้องลุ้นกันว่าให้มันมากินนะท่านผู้ชมมันโผล่มาแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เอามาแล้วโชว์ปรากฏตัวท่านผู้ชมเอ้ย ขนาดนี้ผมบอกเลยหลักโลแน่นอนท่านผู้ชมโอ้ยมันเลอะมันเลอะเอาลุ้นกันว่ามันจะกินไหมท่านผู้ชมโอ้โห ตัวมันเลอะเลย ไปกินเลยนั่นแหละโอ้โหเนี่ยมันเหยื่อเขียดของชอบไม่ใช่เหรอไปไม่ต้องมาลำไม่ต้องมาลำเอาแล้วท่านผู้ชมมันบอกว่าไงมันบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันของชอบนี่หว่าอันนี้มันคือเขียดไหน ไหนขอ ดมหน่อยสิดมหรือยังดมหรือยัง เฮ้ยใช่เขียดไหมเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเบ็ดเปล่าวะเฮ้ยมันอันตรายเปล่าวะเนี่ยเราต้องค่อยๆนะเนี่ยอันตรายอันตรายอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยเราจะมากินทีเดียวมันไม่ได้นะ <laughs> เอาดูมันดูมันดูมันดูความฉลาดของปลาใหญ่นะฮะปลาใหญ่มันจะกินไม่ทีเดียวมันจะดมก่อน <laughs> ดมเข้าไปกินสิกินกินเลยไม่ต้องไปดมกิน กินกรุ๊บอันแหละเฮ้ยบอกว่ามันลายเฮ้ยมันงับข้างๆเอ้ยงับไม่โดนเอามันมาอีกท่านผู้ชมเอารอบนี้ท่าทางจะเอาละมั่นใจไม่มีเบ็ดหรอกกินสบายใจกินเลย กิน กินสิ กินไม่ต้องดมกินเลยนั่นแหละกรุ๊บ กรุ๊บ กรุ๊บสิกรุ๊บ กรุ๊บโอ้โหไม่ก็กรุ๊บสิโอ้โหลีลาชิปกิน กินเลยบ๊อบเอาแล้วเรียบร้อยโดนเต็มเครื่องเต็มเครื่องเสร็จท่านผู้ชมเสร็จแล้วโอ้โห เอาละ โอ้ไอตัวนี้ท่าทางจะลงหม้อต้มไปเราไปดูด้วยกันเลยว่ามันจะอยู่ยังไงท่านผู้ชมขันหักหรือเปล่าผมไปฮะ
หายหนึ่งหลังไปยังไงวะเนี่ย <laughs> จะงมเจอไหมเนี่ยท่านผู้ชมหญ้าไม่ค่อยมีด้วยไม่รู้มันลากไปติดตรงไหนเนี่ยโอ้ยตายเลยไปลองงมดูเจอไหมเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห ดูเนี่ยนี่ฮะเขียด โอ้โห เดี๋ยวปักตรงนี้นะเนี่ย โอ้โหตายแล้ว นี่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 ท่านผู้ชมเอ้าเฮ้ยโอ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้ย นี่ไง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 เจอแล้วเจอโอ้ยปาด ปาดท่านผู้ชมถออยู่นี่โอ้ยผมว่าควานหานั่นไงผมว่าแล้วปืดโอ้โหท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไซโล โอ้ยว่าแล้วมันถึงถอนท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ โหไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วคันน่ะ โอ้ย นี่นี่นี่โอ้โหมันพันแหลกเลยว่าแล้ว โอ้ เกือบถอดใจแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่หาอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยไหนอะคันเบ็ดอะ โอ้ ไหนตัวคันไหนเนี่ย หาโอ้นี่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 โอ้โห โอ้นี่ เอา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 โอ้ยท่านผู้ชมดูดูตัว ปื๊ด โอ้โห จำนับคุ้มค่าจริงๆตัวนี้ผมว่าประมาณโลครึ่งอะโลครึ่งแล้วโลครึ่งฝ่าเลยท่านผู้ชมสุดยอดจัดไปจัดไปก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม